เรื่องกล้วยๆ ที่ทุกคนต้องแวะซื้อไปฝากญาติมิตร ตลาดกล้วยเล็บมือนางที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ พาณิชย์จังหวัดชุมพร กรมการค้าภายใน และกระทรวงพาณิชย์ ขอเชิญร่วมซื้อของฝาก ผลิตภัณฑ์แปรรูปกล้วยเล็บมือนาง ตลาดต้องชม หลาดกล้วยพ่อตา ริมถนนเพชรเกษม หลักกิโลเมตรที่ 439 ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ในระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 ธันวาคม 2563 มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย มีการให้ความรู้เรื่องกล้วยเล็บมือนางที่มีคุณภาพ และปลูกมากที่สุดในประเทศ ตื่นตาตื่นใจในการชมตลาดแปรรูปกล้วยเล็บมือนาง กล้วยฉาบ กล้วยชุบแป้งทอด และสินค้าของฝากหลากหลายชนิดของภาคใต้ สำหรับกิจกรรมกระตุ้นการซื้อขายสินค้า และเชื่อมโยงสินค้า ผู้ที่ซื้อผลิตภัณฑ์ในตลาดต้องชม หลาดกล้วยพ่อตา จะได้รับของแจกของรางวัลมากมาย เช่น ซื้อสินค้า 200 บาท รับคูปองและน้ำดื่มกาแฟฟรี ซื้อสินค้าครบ 500 บาท รับคูปองแลกหมวกแก๊ปตลาดต้องชม และซื้อสินค้าครบ 1,000 บาท รับคูปองช่วงนาทีทอง เล่นเกม แลกเสื้อสวยเก๋ ตลาดต้องชม นำกลับไปใส่เป็นที่ระลึกอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการออกร้านจำหน่ายอาหารของกินพื้นบ้าน ผลิตภัณฑ์กาแฟตำบลสลุย ของพื้นเมือง ดื่มน้ำผลไม้ตามฤดูกาล อย่าลืมช่วงวันหยุดยาวๆ ร่วมซื้อของฝาก ตลาดต้องชม หลาดกล้วยพ่อตา ริมถนนเพชรเกษม ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ในระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 ธันวาคม 2563 ซื้อของฝาก รับของแจก แลกกันด้วยใจ กระตุ้นการค้า สินค้าผลิตภัณฑ์ภายในประเทศ ซื้อของฝาก รับของแจก แลกกันด้วยใจ กระตุ้นการค้า สินค้าผลิตภัณฑ์ภายในประเทศ